นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ฟังผู้ชมคะครม.ได้มีการไฟเขียวค่ะหรือว่าเห็นชอบในมาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ในไทยเพื่อที่จะสนับสนุน เงินสูงสุดกว่าร้อยละยี่สิบค่ะกระตุ้นให้อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ไทยสู่เวทีโลกภาพยนตร์ไทยเป็นหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลกนะคะทางคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบมาตรการเพื่อที่จะส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ในไทยนี่แหละค่ะเพื่อที่จะผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์และคอนเทนต์ คอนเทนต์ของไทยสู่ตลาดต่างประเทศค่ะโดยจะมีการให้เงินสนับสนุนพื้นฐานร้อยละสิบห้าของค่าใช้จ่ายการผลิตสำหรับโครงการที่มีการลงทุนตั้งแต่สิบห้าล้านบาทขึ้นไปค่ะและมีการถ่ายทำภายในประเทศนอกจากนี้หากผลงานได้รับการฉายในต่างประเทศหรือมีบท มีอยู่บนแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมจากต่างประเทศนี่แหละค่ะผู้ผลิตสามารถยื่นขอรับการสนับสนุนเพิ่มเติมได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าร้อยละห้าค่ะทำให้มีโอกาสได้รับสิทธิประโยชน์รวมสูงสุดถึงร้อยละยี่สิบของงบการผลิตที่ดำเนินการนะคะมาตรการดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อที่จะดึงดูดการลงทุนภาคสร้างสรรค์กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ถ่ายทำเพื่อเปิดโอกาสให้บุคลากรไทยได้พัฒนาศักยภาพพร้อมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะโดยรัฐบาลคาดว่ามาตรการดังกล่าวนี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าการผลิตภาพยนตร์ในประเทศขยายโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยและสร้างรายได้หมุนเวียนให้กับชุมชนและอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่องอย่างเป็นรูปธรรม